อ๋อ คุณเสือสวยเผื่อเรียกนะครับก็ว่ากันไปกลัวที่ไหนล่ะนะครับป้าบุหลันกูก็ไม่ได้กลัว นะครับเต็มที่ก็ซัดกันในโซเชียลเนี่ยนะครับส่วนมันไม่สามารถป้าก็ไม่สามารถที่จะแจ้งความอะไรผมได้หรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้หมิ่นประมาทอะไรนะครับ <laughs> คุณอิสระมาแซวนะครับพี่อิสระผมฝากบอกป้าแตนแล้วกันนะว่า ผมให้ไม่ได้ ผม ถ่ายไม่ได้เพราะผมขี้เกียจนะครับ สองผมไม่อยากยุ่งแล้วนะครับเดี๋ยวคนหาว่านู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าป้าจะไปคัดเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ยากเพราะพี่นรินทร์แกก็ว่างๆอยู่นะครับพี่นรินทร์แกมีค่าแรงวันละ300 บาทมั้งก็ให้แกไปสมมติมา2 วันก็600 บาทนะครับผมว่าไม่เกินเอื้อมป้าหรอกนะฮะ FC นี่คุณลดให้มาที200แล้วค่าแรงพี่นรินทร์แล้วนะครับ ผมว่าไม่น่ายากหรอกนะขอ FC ก็ได้600 บาทเองนะครับแล้วก็ไปคัดก็ไม่ยากพี่นรินทร์เขาเป็นตัวความอยู่แล้วนะครับ ป้าหลานแกไม่ฟ้องหรอกด่ากันไปรถโอ้โหอย่ามายุเลยนะครับ <laughs> เข็ดแล้วนะฮะ ต้องบอกนะว่าคนที่มาไลฟ์เนี่ยนะครับมันก็โดนคดีกันไปบ้างนะ ผมก็โดนมาแต่ผมก็สู้นะครับ บูหลันจะด่าก็เรื่องของบูหลันนะครับผมจะ โต้หรือเปล่าหรือไม่โต้ก็เท่านั้นเองแต่ว่า คือ จริงๆแล้วผมก็จะปล่อยผ่านก็ได้นะ แต่ว่าผมปล่อยผ่านมาหลายเรื่องแล้วแล้วก็ป้าบูหลันเนี่ยเขาซีกับตั้มนะครับคือคนเป็นถ้าจะเป็นพวกเดียวกันมันไม่ควรมาด่ากันเองหรือเปล่าอ่ะ นะครับเหมือน
อ่ะผมพูดเพิ่มเติมเป็นข้อคิดตรงนี้ให้สักหน่อยนึงแล้วกันนะครับผมกับบางคนที่อยู่ต่างประเทศใช่ปะ ที่ด่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมหลายคนและตัวเองก็เอาตัวไม่รอดนะครับผมด่าคนไว้หลายคนเนี่ยกลับมาเขาก็ฟ้องเอาคดีดีไม่ดีเขาไม่ฟ้องหรอกเขาตามไปกระทืบด้วยซ้ำไปบางคนน่ะนะ ทนายรัชพลไม่ต้องกลัวหรอกเขาจะฟ้องมันฟ้องไม่ได้นะครับต่อให้มันฟ้องได้มันก็ไม่กล้าฟ้องเพราะว่ามันก็มี คู่กรณีอยู่ที่ไทยเยอะมันแค่มาไทยมันก็โดนรวบแล้วนะครับผมมันก็โดนตืบแล้วบางคนนะอันนี้พูดถึงบางคนนะครับผมดังนั้นแล้วไม่ได้ <laughs> ผมบอกเลยไม่ได้ไม่กล้าผมบอกเลยจริงๆ <laughs> เพราะตัวเขาเองเขาด่าไว้หลายคนด้วยนะบางคนนะด่าไว้หลายคนด้วย อริเยอะนะครับนะ
ถ้าเป็น FC ลุงพลป้าแตนจะไปด่าลุงพลป้าแตนมันก็ไม่ใช่เรื่องวะ นะครับป้าบอกว่าป้าคุยกับตั้มทุกวันแล้วเสือกมาด่ากูอะไรวะเนี่ยนะครับคุณก้อยขอบคุณครับให้ดอกกุหลาบมาโหเยอะเลย นะครับ คือถ้าป้า จะอ้างว่าคุยกับตั้มเยอะแยะนะครับแล้วก็มาด่ากูเนี่ยนะฮะกูก็ไม่โอเคนะครับมึงจะซีกับตั้มมึงก็ซีไปนะครับแต่มึงไม่ได้ซีกับกูนะจะคือไม่รู้อะนะครับพูดมาแล้วผมไม่รู้เจตนาเขายังไงไงนะฮะจะทำคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยมันกระทบกับสิ่งที่ผม อัพวิดีโอไปว่าไม่ยุ่งกับคดีแล้ว แล้วแกมาลงท้ายว่า ตกลงทนายรัชพลหวังอะไร โอ้โห หอยหลอด <laughs> กูก็บอกแล้วกูไม่ทำอ้าวมาเรื่องต่อไปเปลี่ยนเรื่องแล้ว คุณคงขำรู้ด้วยเหรอเนี่ย คุณเป็น FC ทาง TikTok แล้วคุณมารู้ป้าหลันได้ไงเนี่ย นะครับ FC ทาง TikTok รู้เรื่อง YouTube ด้วย นะครับ แสดงว่า อะไรอ่ะ สลับแพลตฟอร์มเหรอนะครับ ผมคือตอนนี้ผมแบ่งว่า FC ทาง TikTok เนี่ยไม่น่าจะรู้จัก FC ทาง YouTuber นะครับ ผมไม่อยากจะด่าอะไรหรอกนะ คุณเฟอร์รานถ้าฎีการอดคดีจะไปยังไงต่อ โอ้ฎีการอดก็จบเลยนะครับ ก็คือรอดศาลฎีกาคือถึงที่สุดแล้วนะครับ คุยที่ไหนแกมั่วสิท่านตีเยี่ยมอะไรได้ทุกวัน ไม่รู้นะครับ ก็แกบอกอย่างนั้นผมก็เอาตามแกนะครับ ผมไม่รู้หรอก แล้วผมก็ไปนั่งเช็คหรอกนะครับ นะ รู้สิทนายตามข่าว โอ้ครับ เก่งเก่งเก่งนะเนี่ย เรื่องต่อไปอ่ะมาเรื่องต่อไป ทนายรู้ได้ไงว่าหอยหลอด <laughs> หอยหลอดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง <laughs> เรื่องต่อไปเนี่ยนะครับ คือหลังจากที่ผมประกาศไปแล้วนะครับ จริงๆ ผมเชื่อว่า เรื่องเนี้ยเขาไม่อยากให้ผมมาพูดหรอก แต่ผมก็มาพูดโดยที่ไม่ระบุตัวนะครับ ผมก็เชื่อว่าเขาไม่เสียหายนะครับ คุณออสถามว่าไปหาตั้มบ้างเปล่า เขาไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่า คนจะไปเยี่ยมได้แม้แต่ลุงพลเนี่ยนะครับเขาให้10รายชื่อเท่านั้นแหละ นะ ใครจะใส่รายชื่อใครเข้าไปในญาติ10คน แล้วก็ถ้าเป็นทนายเนี่ยต้องเซ็นแต่งตั้งนะครับเขาถึงจะไปเยี่ยมได้ นะครับ คุณทนายปุ๊บยายหลานผมรู้จัก ผมก็ดูคลิปเขาอยู่ นะครับ ผมก็ดูคลิปเขาอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ไปสนใจ อะไรในชีวิตว่าเขาจะไลฟ์หรือเขาจะด่าอะไรใครนะครับ แต่นี่เขาพูดถึงผม ผมก็เลยต้องตอบโต้ นะผมแต่ ใน ทั่วๆไปเนี่ย ผมก็ไม่ใช่ติดตามคดีลุงพลซะตลอดชีวิตหรือว่าตลอดเวลานะครับ มันก็มีคดีอื่นที่ผมต้องทำด้วยนะครับ ถ้ายูทูบเบอร์ลุงพลเขาก็ตามตลอด อุ้ยคนดู1,000แล้ว เอามาคุยเรื่องต่อไปเลย เรื่องต่อไปเลยนะครับ ถ้าฎีการอดชมพู่ตายฟรีเหรอ ถูกต้องแล้วครับ ตำรวจก็ต้องไปหาคนทำคนใหม่ ผมต้องบอกเลยนะ คดีนรินทร์เชื้อคมตาเนี่ย เดี๋ยวจะมีทุกคนบอกว่าหาว่าผมคุยแต่นรินทร์ก็ คดีนรินทร์อนาจารเด็กเนี่ย ยังหาตัวคนร้ายตัวจริงไม่ได้อะ คดีนรินทร์รอดคุกไปแล้วศาลฎีกายกฟ้องไปแล้ว คุณต้องหาคนร้ายตัวจริงต่อ นะครับ แล้วคดีน้องชมพู่ถ้าศาลฎีกาตัดสินลุงพลรอดปุ๊บเนี่ย คนร้ายตัวจริงคือใครนะครับตำรวจต้องไปตาม ได้หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นคดีลุงพลเนี่ยมันยังไม่ออกแน่นอน แต่คดีนรินทร์แน่นอนแล้วว่าศาลฎีกายกฟ้องแล้วคุณไปตามต่อไหมว่าใครคือคนร้าย นะครับ เดี๋ยวพี่นาทีบอกว่าทนายรัชพลแม่งเอาแต่นรินทร์อะไรก็นรินทร์2คำก็นรินทร์3คำก็นรินทร์นะครับ ก็ ก็ผมทำคดีที่มัน กกอกเขารู้จักอยู่คดีเดียวนะครับแล้วคนร้ายก็ยังจับไม่ได้นะครับฝากพี่นาทีนะคนร้ายยังจับไม่ได้คดีนรินทร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดน้อยลงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพูดน้อยลงแล้วเรื่องคดีนรินทร์เนี่ย <laughs> โดนพี่นาที บ่นมานะครับเอาใจ FC หน่อยนะเดี๋ยวพี่นาทีจะ ไม่อยากมาฟังผมอีกนะครับ อ้าว คุณคงขามบอกว่าฎีกาสุดทางแล้วใครจะไปตามล่ะ เอาแล้วคุณไม่ทำงานเหรอ ศาลฎีกายกฟ้องแล้วยังไงอ่ะแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีสถิติไหม ว่าที่กูจับไปแล้วส่งฟ้องศาลเนี่ยศาลฎีกายกฟ้องกี่คดีเนี่ยนะครับคุณต้องไปทำงานนะ คุณต้องไปทำงานนะครับสำหรับ ตำรวจนะครับที่กูจับไปเนี่ยศาลฎีกายกฟ้องกี่คดีแล้วกูต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับ คุณก็ต้องไปทำงานนะไม่ใช่ว่าโอ้โหกูจับยัดขึ้นศาลยัดขึ้นศาลพอศาลฎีกายกฟ้องกูก็ไม่สนใจแล้วมันไม่ใช่นะครับคุณมี การปรับปรุงอะไรในส่วนนี้ไหมอ่ะนะ คุณแนนย่อยข่าวขอบคุณนะครับเห็นมันเขียวๆมาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่มมา26เหมือนพูดเอาใจ FC นักโทษ ก็แล้วแต่นะครับผมเหนื่อยแล้วนะใครจะคิดว่าผมพูดเอาใจนักโทษก็แล้วแต่ คือเข้าเรื่องต่อไปเลยจะเข้าตั้งหลายทีแล้วคุยมา5นาทียังไม่ได้เข้า นะครับคือตอนนี้มีเมื่อวานเนี่ยผมลงระหว่างผมไลฟ์สดนะครับมีไลน์มานะครับแล้วปรากฏว่ามี ผู้ใหญ่นะครับ คนที่เขารู้จักผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกนะครับเขาอยากจะช่วยคดีนี้นะครับ1เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม2มีหน้าที่การงาน ทางราชการนะครับผมเห็นคุณจอนนี่ ไปลงนะครับว่าน่าจะเป็น FC แก่ๆของลุงพลป้าแตนที่มาคุยนะครับเป็นผู้ใหญ่ผมต้องบอกไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนธรรมดานะครับเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ ราชการ พอสมควรนะครับ เข้ามาคุยบอกว่าอยากจะช่วย เป็นที่ปรึกษาคดีในทางลับๆนะครับไม่ขอเปิดตัว นะครับแต่ว่าถ้า ป้าแตนกับทนายใหม่เนี่ย ยินยอมนะครับก็จะมีการประชุมคดีแล้วก็ช่วยเหลือกันในทางคดี นะครับ ก็ผมได้รับการประสานงานมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ แกก็บอกโอเคอันดับแรกเนี่ยขอข้อมูลผม1นะครับ2เนี่ยก็จะให้ผมไปร่วมทีมด้วยนะครับ ซึ่งผมเพิ่งประกาศไปเนี่ยว่าผมจะไม่ยุ่ง นะครับถ้าผมไปร่วมทีมด้วยมันโอ้โหมันก็ผิดคำประกาศไปอีกทีนี้ผมก็เลยเมื่อวานเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยทำคลิปบอกว่าก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงคือดูกันอีกทีนึงหมายความว่าผมเนี่ยจะไปร่วมทีมยังไงให้มันไม่น่าเกลียดนะครับคือ ถ้าเป็นระดับผู้ใหญ่นะครับมีชื่อเสียงมีเครดิตมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ พอสมควรเนี่ยนะครับ แล้วเขามาขอให้ผมไปทำทีมเนี่ยแล้วถ้าผมปฏิเสธเนี่ยมันดูเหมือนโหมึงแม่งใช้ไม่ได้เลยหยิ่งยโสโอหังนะครับ ผมก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะฮะ
อย่างผมฟังดูแล้วนี่ผมเข้าใจเลยนะทนายรัชพลชี้โพงให้แล้วนะครับผมชี้โพงให้ทางฝ่ายลุงพลป้าแตนแล้วนะครับว่าถ้าหากว่าจะให้แกเป็นทนายเนี่ยนะครับผมแกไม่เป็นตัวสำรองนะฮะจะให้แกไปร่วมทีมนะครับผมแล้วก็เป็นที่ปรึกษาแบบลับๆลับๆยิ่งไม่เอาเลยนะครับผมมันไม่มีค่าอะไรเลยนะครับแล้วเงินได้เท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้หรอกนะอันนี้นะอันนี้ผมพูดแล้วผมฟังแล้วผมเข้าใจเลยว่านี่คือแกพูดแบบเป็นในๆให้แล้วว่าถ้าจะเชิญแกไปเป็นทนายต้องเป็นทนายร่วมจาก ทนายคนใหม่ของทางฝ่ายป้าแตนเนี่ยจะเป็นใครก็ตามแต่ขอให้แบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเชิญแกถึงจะไปได้แล้วก็แบบมันก็จะดูดีว่าแกประกาศไปแล้วเนี่ยแกก็จะสามารถแบบว่าแก้ตัวกับ FC ได้ว่าเนี่ยเขามาชวนไงผมก็ต้องไปแต่ผมประกาศไปแล้วว่าไม่ไปแล้วผมไปมันก็ดูน่าเกลียดถ้าเกิดว่าจู่ๆแล้วไปเลยแบบมันไม่มีเหตุผลมารองรับอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะกลืนน้ำลายตัวเองนะครับ นะนี่ผมวิเคราะห์ขาดอะแต่ผมไม่อยากพูดเฉยๆเรื่องทนายรัชพลผมก็รู้หมดอะตั้งแต่แรก ที่แกออกมาพูดข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่อยากพูดเยอะแต่ผมเข้าใจความเป็นทนายความเข้าใจนะครับผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน นะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าใครจะมาเป็นทนายคนใหม่แล้วก็จะมาเชิญทนายรัชพลไปหรือเปล่านะครับนะต้องรอดูอันนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะครับทุกท่านในประเด็นนี้
ผมก็ ดูแนวทางก่อนว่า จะไปช่วยยังไงแต่ผมก็บอกเขาแล้วนะผมเพิ่งประกาศตัวไปว่าผมจะไม่ยุ่งคดีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวป้าแตนเนี่ยคงได้ สาร นะครับไปทาบทามได้ข่าวสารไปทาบทามมีบุคคลไปคุยไปทาบทามพร้อมกับทนายใหม่นะครับผมเชื่อว่า แกน่าจะโอเคนะครับเพราะว่า คนที่จะช่วยก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มี ตำแหน่งหน้าที่การงาน พอสมควรนะครับในสังคม ไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่คนแก่ๆ FC แก่ๆแม่ยกอะไรเหมือนที่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ พูดนะครับไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้ต้องออกตัวนะอุ้ยทนายรัชพลพูดถึงผมด้วยเพราะว่าแกมาตอนนั้นน่ะแกเข้ามาในไลฟ์สดผมหน้าศาลตอนนั้นเนาะ ผมต้องบอกนะผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะแต่ผมแค่วิเคราะห์ให้ฟังว่าผู้ใหญ่ในที่นี้คือน่าจะเป็นคนที่มีเงินแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ต้องอายุเยอะอย่างแน่นอน นะครับที่ผมพูดไปนะ อายุนี่ผมว่าไม่ใช่เด็กแน่ๆต้องอายุเยอะนะครับผมไม่ได้บอกว่าแก่งำเหงือกนะครับผมคงไม่ใช่ขนาดนั้นแล้วคนที่มาช่วยนี่ ก็คงแบบว่า คือมันไม่ใช่คนมีอิทธิพลน่ะนึกออกไหมที่ผมพูดไปน่ะถูกไหมผมใช้คำนี้นะฮะ ผมไม่ได้แบบว่า ไปว่าอุ้ยเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เลยไม่ใช่นะครับแต่ผมแค่วิเคราะห์ว่าคงไม่ใช่มีคนที่แบบมีอิทธิพลอะไรนะครับ หรือคนที่แบบมีอำนาจบารมีอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ถึงขั้นนั้น รอดูเลยถ้าไม่เชื่อผมอ่ะ ผมกล้าพูดเลยว่าไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะครับ
นะครับ อย่าบอกทนายทางใต้ผมไม่รู้นะครับ ไม่ยุ่งแต่พูดถึงทุกวันคือไม่ยุ่งเนี่ยไม่ยุ่งคือไม่ลงไปยุ่งนะครับแต่เราผมพูดถึงทุกวันเพราะว่ามันเป็นกระแส นะครับเราสายเผือกอะไรที่เป็นกระแสเราคุยอยู่แล้ว นะครับ คุณ